เปิดตัวแล้วที่ยุโรป Huawei P40 Lite 5G ใช้ชิป Kirin 820 กล้องหลัง 4 ตัว ราคาแค่หมื่นนิดๆ เปิดตัวแล้วที่ยุโรป Huawei P40 Lite 5G ใช้ชิป Kirin 820 กล้องหลัง 4 ตัว ราคาแค่หมื่นนิดๆ ล่าสุดทางหัวเว่ยก็ได้ประกาศเปิดตัว Smartphone รุ่น Huawei P40 Lite 5G อย่างเป็นทางการแล้วครับที่ยุโรป ซึ่งเป็น Smartphone ที่รีแบรนด์มาจาก Smartphone รุ่น Huawei Nova 7 SE ที่ได้เปิดตัวที่ประเทศจีนเมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมานี้ครับ โดยใช้ชิป Kirin 820 ให้กล้องหลัง 4 ตัว เลนส์หลักความละเอียด 64 ล้านพิกเซล พร้อมรองรับ 5G ในราคาแค่หมื่นนิดๆเท่านั้นครับ เอาละครับ เราไปดูสเปคของ Smartphone รุ่นนี้กันเลยดีกว่าครับ ว่าเป็นยังไงกันบ้าง ตัวเครื่องมีขนาด 163.21 คูณ 75 คูณ 8.58 มิลลิเมตร น้ำหนัก 189 กรัม หน้าจอแสดงผล IPD LCD ความละเอียด Full HD+ 2400 คูณ 1080 พิกเซล ขนาดอยู่ที่ 6.5 นิ้ว รองรับ HDR10 จอเจาะรูฝังกล้องหน้าที่มุมซ้ายด้านบนของหน้าจอ ใช้ชิปประมวลผล Kirin 820 Octa Core ความเร็ว 2.36 GHz GPU เป็น Mali G57 ให้แรมมาที่6 GB ส่วนรอมให้มาที่ 128 GB เพิ่มได้ด้วย NM Card ระบบปฏิบัติการ Android 10 ครอบทับด้วย EMUI 10.1 ไม่มี Google Mobile Service มาให้นะครับ ใช้งานผ่าน Huawei App Gallery แทนครับ ให้กล้องหลัง 4 ตัว AI Quad Camera พร้อมไฟแฟลช LED กล้องตัวหลักความละเอียด 64 ล้านพิกเซล รูรับแสง f 1.8 กล้องตัวที่ 2 เป็นเลนส์ super wide ความละเอียด 8 ล้านพิกเซล รูรับแสง f 2.4 กล้องตัวที่ 3 เป็นเลนส์ macro ความละเอียด 2 ล้านพิกเซล รูรับแสง f 2.4 กล้องตัวที่ 4 เป็นเลนส์ depth ความละเอียด 2 ล้านพิกเซล รูรับแสง f 2.4 กล้องหน้าความละเอียด 16 ล้านพิกเซล รูรับแสง f 2.0 มีเซ็นเซอร์สแกนนิ้วมือด้านข้างของตัวเครื่อง รองรับ 2 ซิมการ์ด รองรับ 4G 5G และ Wi-Fi มีบลูทูธ 5.1 มีช่องหูฟัง 3.5 มิลมาให้ด้วยนะครับ มีพอร์ตเชื่อมต่อ USB Type C มีให้เลือกทั้งหมด 3 สีคือ Crush Green Space Silver และ Midnight Black ครับ ให้แบตเตอรี่มาที่ 4,000 มิลลิแอมป์รองรับชาร์จเร็ว Huawei Super Charge 40 วัตต์อีกด้วยครับ Smartphone รุ่น Huawei P40 Lite 5G มีราคาอยู่ที่ 399 ยูโร หรือประมาณ 14,000 บาทครับ จะเริ่มขายที่ยุโรปวันที่ 29 พฤษภาคมนี้ครับ